เออ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้เราได้มาปลดปล่อยกันบ้าง
มันเป็นอะไรที่เราต้องการจริง
ใช่ไหม
เป็นเพลงพิเศษที่เตรียมมาที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับให้กับชาวราชบุรีทุกคน
ถูกต้อง นะครับและแล้วเราก็เจอแนวทางของตัวเองแล้ว กลายเป็นกวนสีสามซ่า
สามซ่า
แชมป์เบิร์ดและก็ต้นนั่นเองครับ
เบิร์ดต้น
ๆ ครับผม
พอหรือยังครับ ยังนะ ถ้ายังไม่พอไปซีกันต่อเลยครับ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้ จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปจะเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู การลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งโทรมๆก็ดูสวยแม้ไม่หมอกมัว โอ้โห เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากันก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่ ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut
จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัด
บางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดน่ะ ผิดหวังยังกับพระรอง
โซลองลองลองน้อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพู
ไม่จำคำกูว่า love you too much
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
เอาขอบคุณชาวราชบุรีทุกคนครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ โอ้สนุกสนานแบบนี้นะฮะ วันนี้มีสนุกทั้งคืนแน่นอนนะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆของเราเนี่ยลงไปพักกันก่อนนะครับ เอาขอเสียงดังๆให้กับดีเจแชมป์ดีเจต้นดีเจคิวดีเจเบิร์ดและดีเจเคนครั
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
เดคุณคุณรุ่นแรกคุณอยู่กับผม
ผมอยากเรียนบ้างก็ไม่เคยจะให้เลย
เออ
ชอบไหมครับ โอ้โห เชื่อว่าวันนี้ชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตของเรายังมีอีกยาว รวมไปถึงศิลปินอีกเพียบนะฮะ
ครับผมนะฮะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะฮะพบกับหนุ่มๆบนเวทีไปแล้ว ผมเอาใจหนุ่มๆข้างล่างบ้างดีกว่า ผมว่าหลายๆ คนคงอยากจะดูสาวๆ สวยๆ เซ็กซี่เออ
หนุ่มๆอยู่ไหนครับ หนุ่มๆอยู่ไหนครับ ขอเสียงหนุ่มๆหน่อยแล้ว อันนี้เป็นหนุ่มนะครับ หนุ่มเดี๋ยวนี้กรี๊ดกันได้ด้วยอ่ะ
เออ
เออ นะฮะ เชื่อว่าหนุ่มๆตรงนี้เพียบฮะ เพราะผมได้ยินตรงนี้เพียบเลยนะฮะ
โอเคนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าหนุ่มๆพร้อมแล้ว สาวๆก็กรี๊ดให้ได้ไปพบกับพวกเขาเลยนะฮะ กับสาวๆ จี ทเวนตี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว SEED ราชบุรีทุกคนนะคะ สนุกกับพวกเราต่อเลยนะคะกับ จี ทเวนตี้ ค่ะ
G twenty, y'all. Original goddamn sugar. Bra, bra, bra. Set your heart on fire. สังเกตดีๆแล้วเธอจะรู้ว่าฉันกำลังเปลี่ยนไป ไม่เดือดไม่ร้อนไม่แค่ไม่สนและจะไม่ทนอีกต่อไปเมื่อจากวันนี้ don't care baby just want แค่เริ่มใหม่ไม่รู้จะทนทำไมแค่ทำไมน่าคิดได้ตั้งนานแล้ว Don't you talk แค่แค่แค่กันสักดีกว่า Stop Don't you talk ฉันว่าเราคุยกันจบแล้ว It's getting fun to live without you. Love is all around ทำไมต้อง care you? Boys มีตั้งมากมายที่ทำ my heart boom. Oh my baby boy, I gotta let you go. Bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน Bye bye boy ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy โดนใครใหญ่ใหญ่ oh baby วิชาความรักของเธอกับฉันที่มันไม่ค่อยโรแมนต์จบกันดีๆรู้สึกดีๆยังคงมีให้ตลอดไป แต่นาทีนี้มันคงต้องมีคำว่า goodbye ก็ไม่รู้จะทนทำไมแค่ทำไมน่าคิดได้ตั้งนานแล้ว Don't you talk แยกแยกแยกกันสักดีกว่า Don't you talk ฉันว่าเราคุยกันจบแล้ว It's getting fun to live without you. Love is all around ทำไมต้อง care you? Boys มีตั้งมากมายที่ทำ my heart boom. Oh my baby boy, I gotta let you go. Bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน Bye bye boy ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy โดนใครใหญ่ใหญ่ oh baby
이런 여자 저런 여자 내가 만나봤던 많은 여자들과 다르다는 것을 아니? 네가 사랑이라는 걸 아니? 난 너를 사랑 정말로 사랑 그동안 말했던 사랑한단 말도 모두 너뿐이야.
To the beat, to the beat, to, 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 to the beat, now beat it. To the beat, to the beat, now beat it. To the to the beat, now beat it. To the beat, to the beat, now beat it. Beat it, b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 eat it. To the beat, to the beat, now beat it. Now. Bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน Bye bye ไปไกลไปไกล oh baby Bye bye boy Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Bye bye boy Don't cry yeah yeah oh baby ให้ boy แม่งทำหน้าเศร้าเดินคอตกดูกระจกเดินมาชนะตลอดหัวใจเนียนนะคนที่เคยบอกว่ารักกันจริงๆแต่ก็ไม่น่าเชื่อ You're the most beautiful I ever วันนี้ไปพูดแค่ไหนฉัน swear to God ฉันไม่กลับไป I'm happy with my girls ไม่ปวด come into my world You can't keep crying Let you stop trying. Now I'm feeling like a bird ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องสนไม่ hurt It's time to say goodbye Don't cry yeah goodbye oh baby.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีชาวราชบุรีแล้วก็ทั่วประเทศเลย
ใช่นะคะที่ฟังตอนนี้ฟัง SEED อยู่นะคะ ก็พวกเรา จี ทเวนตี้ นะคะ สวัสดีทุกคนเลย แนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่ามา
สวัสดีค่ะ นิวเคลียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะทิชาค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ
สวัสดีค่ะ มอค่ะ
ก็วันนี้นะคะ จี ทเวนตี้ เนี่ยมาคอนเสิร์ต SEED อย่างเงี้ยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะมาตามต่างจังหวัดนี้
ใช่แล้ว
คาดว่าที่ต่อต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะไปอีกนะคะ เพราะแฟนๆน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันแต่วันนี้ค่ะ นอกจากจะมีซิงเกิลที่ สาม ของพวกเรามาฝากแล้วนะคะ เราก็ยังจะมีเพลงพิเศษมาฝากทุกคนด้วยนะก็แล้วก็ให้ทุกคนได้เต้นตามกันด้วยนะคะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องเลยนะคะ
พบกับเพลงนี้เลยดีกว่าค่ะกับเพลง
ติ๊กตอกค่ะ
Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glass and out the door, I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my tears with a bottle of Jack.
'Cause when I leave for the night, I ain't coming back.
I'm talking pedicure, our toes, toes, trying on our clothes, clothes, boys going out our phones, phones.
Hey, hey, drop, drop and play out there in C D. Pull me up to the party. Try to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, whoa, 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 oh, whoa, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, whoa, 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 oh. Whoa, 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 oh.
Cry in the world, but the plenty no beer. Ain't got no money in my pocket, but I'm already
Here. And now the dudes are lining up, 'cause they hear we got swagger. But we keep M to the cup unless they look like Mick Jagger. I'm talking about it like a crunk, crunk. Boy, just touch my tongue. It's my get drunk, drunk. Huh, huh. Now, now we gonna take it and out, out. The police are down, down. Police are down, down. Promotion S. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Whoa, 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 oh. Whoa, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunrise. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Whoa, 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 oh. Whoa, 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 oh. You build me up, you break me down. My heart is pound, yeah, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart is pound, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start till I walk in. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. ช่วยกันหน่อยแล้ว On the clock, but the party don't stop now. Whoa, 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 oh. Whoa, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop now. Whoa, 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 oh. Whoa, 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 oh. Yeah.
ขอเสียงให้กับ จี ทเวนตี้ ด้วยนะคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ แฮวโอ้มาแบบเสือเลยแฮวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ โอ้โหนี่
เขากลัวพี่กันหมดเลยครับพี่ดอน
น่ารักมากฮะ น่ารักหรือเปล่าครับ นี
ขอบคุณค่ะ
่
ขอบคุณค่ะ
อยากให้เสือขย้ำอยากให้เสือขย้ำแหมวันนี้มาพร้อมกับชุดเสือเลยนะฮะ
เป็นเสือเหรอ
ครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างครับน้องๆ จี ทเวนตี้ ครับผมวันนี้มาคอนเสิร์ต The SEED SHOW กับเรา
ใช่ค่ะ ก็มาอย่างนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะเพิ่งรู้ว่า
ครับ
โอ้โห คนดูเยอะขนาดนี้ตื่น